สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปาย อ้ายชายน้องนุ่ง พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ FC ช่องยูทูบไฝทองชาแนล FC ไฝทองแฟนเพจสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันเช้าวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะคะ เป็นมื้อที่หัวหน้านกพงศกรเพิ่นจะเฮ็ดบุญนะคะ มื้อแลงนี้อยู่วัดโนนสว่างสามัคคีเฮาก็มีหมอลำเสียงอีสานปะทะหมอลำเสียงวิหค พร้อมด้วยรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ วัดโนนสว่างสามัคคี บ้านดอนแคน ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีเฮานี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ยายไฝโชคดีแต่เช้าค่ะพี่น้อง FC เพิ่นมาจากทางไกล มาจากทางอุบล ทางพนมไพรเนาะค่ะ แม่หน่อยพนมไพร แม่หน่อยอุบล หรือแม่นายเนตรนะคะพี่น้อง เพิ่นก็สิมาเอาบุญนำนี่ล่ะ เพิ่นได้เอาของมาฝากมาต้อนแต่เช้าค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับไข่ ไข่หนึ่งแผงใหญ่ๆ นะคะ ที่เอามามอบให้แม่ไฝนะคะ แล้วก็ปลาส้มตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย อยู่ในนี่มีสามโตค่ะพี่น้อง สามโตบักใหญ่เลยเนาะค่ะ แล้วก็แอนแอนแอน ไข่มดแดง ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง สดๆ ค่ะ อีแม่นายเนตรนะคะ เพิ่นบอกว่าให้ยายไฝ ให้ยายไฝหนึ่งตลับ แล้วก็แบ่งไปให้บอสนกแล้วหนึ่งตลับนะคะ แล้วก็ให้น้องเคที่หนึ่งตลับค่ะพี่น้อง บอกว่าของน้องเคที่นี่เพิ่นให้กินนำกันกับกำนันแพ <laughs> แต่ของยายไฝนี่ได้ผู้เดียว แต่ว่ายายไฝคิดว่าจะเอาไข่มดแดงทั้งสองตลับนี่ไปเฮ็ดกินนำกันนะคะ ไปเฮ็ดกินนำกันกับลูก ป๊าด พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอนแต่ไข่มดแดงไข่ล้วนๆ เลยพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่เนาะค่ะ เอาไปเฮ็ดกินนำกัน เนี่ย เดี๋ยวรอให้กำนันแพตื่น น้องเคที่ตื่น ยายไฝก็สิเอาไปสู่ลูกสู่เต้ากินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่ว่าแม่นายาบอกว่าตลับนี้ให้แม่ไฝ ตลับนี้ให้เคที่กับกำนันแพกินด้วยกัน และอีกตลับหนึ่งเราเอาให้แม่หอยไปเฮ็ดสู่บอสนกกินแล้วเนาะค่ะ นี่คือความโชคดีของศิลปินที่มีแม่แม่มาฮัก มาชื่นชม มาชื่นชอบนะคะ เพิ่นมาฮักมาแพง แม่นายเนตรนี่บอกตรงๆ เลยว่า เพิ่นสิส่งก๋วยจั๊บ ส่งนู่นนี่นั่น ขนมหมี่กรอบมาให้หลายครั้งหลายทีแล้วค่ะ สำหรับแม่นายเนตรเนาะค่ะ แล้วก็ยายไฝขอขอบคุณทั้งแม่นายเนตร ทั้งแม่หน่อยพนมไพร แม่หน่อยอุบลนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ทีมงานที่มานำกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยายไฝบ่รู้จักชื่อหมดสู่คนเนาะค่ะ ขอใช้คำว่าทีมงานที่มานำกันนะคะ ขอขอบคุณสำหรับของฝาก บ่ว่าสิเป็นไข่เนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่กินผู้เดียวนี่ โอ้ย กินได้โดนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปลาส้มตัวใหญ่เบ้อเร่อนะคะ ตัวใหญ่คักพี่น้องพุ้นน่ะ แล้วก็ไข่มดแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอให้คุณแม่ทุกๆคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้สิ่งที่ดีๆกับลูกกับเต้ามาก็ขอให้สิ่งที่ดีๆย้อนกลับคืนไปหาคุณแม่ทุกๆคน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย คิดสิ่งใดให้ได้ดังใจปรารถนาทุกๆประการค่ะ ฮักแม่ๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ สาธุ